ฮะ Coco ลูก Coco เก่งจังอะลูกเดี๋ยวน้องตากแดดก่อนนะ น้องอาบน้ำเสร็จเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จนะ นะลูก หนูอยากไปแมคโครกับมามี่ไหมคะ ฮะ เฝ้าน้องโอ้เขามีน้อง เออพี่โคน่ารักจังอะ ฮะ พี่ Coco นอนเฝ้าน้องนอนเฝ้าน้องโอ้โอ้ เก่งจัง พี่โคเก่งจังเลย ฮะดู เฝ้าน้องเหรอลูก น้องเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะ นะ เก่งจังอะพี่ Coco เก่งจังเลย หืม เฝ้าน้องไว้เหรอลูก หืมเฝ้าน้องไว้เหรอคะ พี่โคเก่งจังอะคะ ฮะ โอ้พี่โคเก่งจัง กลัวน้องหายอีกเหรอฮะน้องหายอีกไหมนะ ฮะ น้องจะหายอีกเหรอลูกหนูกลัวน้องหายเหรอคะ หืม หืมนอนเฝ้าน้องเหรอ นอนเฝ้าน้องเหรอคะ ฮะ พี่โคเก่งจังเลยอะคะ พี่ Coco เก่งจังเลย มืดจังเลยอะ มันมืดนะลูก มืดจังเลยอะ เดี๋ยวน้องขนแห้งก่อนนะเดี๋ยวมามี่พาออกไปข้างนอกนะ เฝ้าน้องนะ พี่ Coco เก่งจังเลย พี่ Coco เก่งจังเลยครับ นอนเฝ้าน้องเหรอลูกเดี๋ยวน้องหายนะ รักน้องเปล่า ฮะ เดี๋ยวรอให้น้องขนแห้งก่อนนะคะ เก่งจังอะ หืมเก่งจังเลย พี่โคเก่งจังเลย พี่โคโก้กูดบอยจังเลยครับ อืมนอนเฝ้าน้องเหรอ หืม อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวน้องก็แห้งแล้วเนาะ เนาะ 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 เนาะลุงเนาะ อืมรู้จักเฝ้าน้องด้วยเหรอ เป็นไงบ้างลูก เดี๋ยวก็แห้งนะคะ ค่าเห็บค่าไรนะลูก อืมเก่งเก่งเก่งกินน้ำไหมคะ อ่ะ กินน้ำไหมลูก กินน้ำไหม อืม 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 ง่วงมากกว่าเหรอ หืม หืม พารวยไม่จะแกล้งหนูชีแกล้งหนูทำไมอ่ะ หืม แกล้งหนูทำไมเล่า หืม พี่ Coco ครับ พี่ Coco ครับ พี่ Coco มาหาน้องแล้ว พี่ Coco มาหาน้องแล้ว มา พี่ Coco มาหาน้องแล้ว โอ้ พี่ Coco ทำอะไรจ๊ะ อุ้ย เห็นแต่ก้นนะ เอ้ย เอ้ย อุ้ย baby baby เอ้าเขาเข้าไปทำไมอะ เข้าไปทำไมอะ ไปดูน้องดิน้องใครมาเนี่ยอุ้ยเฮ้ยลูกบอลหนูอยู่นี่เหรอ?